นี่ครับ น้ำก็ ปิ่ม เป็นปิ่มถนนนะครับ น้ำ ปีนี้น้ำมาเร็วครับนี่ครับ นี่เริ่มขนาดเริ่มหว่านแล้วนะครับ ขนาดเพิ่งจะเริ่มหว่านนะ เพิ่งจะเริ่มหว่านก็เริ่มวิทน้ำกันแล้วนะครับ ปกติเดือน เดือนพฤษภาเนี่ยน้ำไม่มีนะครับ มิถุนาน้ำก็ยังไม่มีนะนี่ครับ เริ่มวิทน้ำออกหลายเจ้าเลยครับ ข้าวประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ ประมาณหนึ่งเดือน โอ้โหวิทเริ่มวิทน้ำกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ ก็ฝนตกมาสองสองสามวันครับสองสามวันติดเลย แล้วก็ตกหนักด้วยนะครับ นะฮะวิทโอ้โหวิทเกือบทุกเจ้านะเครื่องตั้งเต็มนาเลยครับ ข้าวประมาณเดือนเดือนกว่า โอ้แค่เดือนกว่าก็เริ่มวิทน้ำกันแล้วเนี่ยครับน้ำมันมันมันเอ่อหมดแล้วนะครับ ในคลองน้ำไม่มีแล้วเออน้ำเอ่อหมดแล้วน้ำมีเยอะแล้วนะครับ ไม่ใช่น้ำไม่มี แล้วก็หว่านจะเป็นหว่าน รุ่นเดียวกันหมดเลยครับ ก็นาเขตทางบ้านผมก็จะเป็นนารอน้ำฝนนะครับทำนาปัง นาปังประมาณสองไฟนะครับสองครั้ง เนี่ยครั้งนี้ก็ต้องเสี่ยงกันหน่อยครับเพราะว่า ฝนมาเร็วนะครับ ปกติไม่มีฝนนะครับ นี่นะเกือบทุกเจ้านะท่านผู้ชมดูดิเครื่อง โอ้เริ่มวิทน้ำออกแล้วอะ คือต่างคนต่างวิทย์ครับ น้ำมันก็ไปไหนไม่ได้ดูน้ำในคลองครับ โอ้แล้วข้าวกำลังงามเลย ปกตินี่พฤษภานี่โอ้ปีที่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าแรงมาก แล้วก็เขตบ้านผมน้ำไม่ท่วมมาประมาณ โอ้น่าจะหลายปีแล้วนะน่าจะประมาณสามสี่ปีแล้วนะน้ำไม่ท่วมนะครับ เคยมีน้ำท่วมใหญ่อยู่ประมาณ โอ้หลายครั้งอยู่นะตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่นะนี่เนี่ยเครื่อง เครื่อง standby รอมา เกือบทุกเจ้าเลยนะครับดูน้ำนี่ คือปีนี้ผมว่า โอ้โห ชาวนานี่ เสี่ยงนะครับ คือวัดดวงเนี่ยเนี่ยวิทย์เกือบทุกเจ้าเลย นะครับ วิทย์ออกทุกเจ้าเลย เนี่ยนาก็ บ้านผมก็จะทำประมาณนี้เนี่ยดูดูดูเขาทำไม่ได้ทำเทือกนะครับ เป็นนาหวานหวานแห้งนะครับ อันนี้น่าจะรีบหว่านก็ได้ว่า ฝน บางเจ้าเนี่ยฝนมายังไม่ได้ไถเลยนะครับ ยังไม่ได้ไถเลย พอฝนมาก็เริ่มไถเลยไถก็ไปประมาณนี้ประมาณนี้ครับ เหมือนกับหว่านหว่านสำรวยนะครับ ไม่ได้หว่านเทือก น้ำเยอะมาก อันนี้แค่เพิ่งจะเริ่มนะครับ เพิ่งจะเริ่มทำ เพิ่งจะเริ่มทำแล้วก็สูบน้ำกันขนาดนี้แล้วครับเนี่ยทุกเจ้าเลยนะ เกือบทุกเจ้าเลยครับ ดูน้ำนี่ ถือว่าปีนี้เสี่ยงนะ แล้วก็ฝนไม่รู้ว่าจะหมดหรือหมดเมื่อไหร่ผมผมว่ายังเนี่ยวันเนี้ยเหมือนสมมติว่าเนี้ยผมออกมาเนี่ยยังมีตั้งเขามาเลยว่าบ่ายๆก็ไม่แน่นะ ท่านผู้ชมดูน้ำในคลองครับ คือมันไปไหนไม่ได้แล้วนะน้ำอะ ดูครับ เกือบมิดแล้วเกือบมิดต้นแล้วนะครับต่างคนต่างวิทย์นะน้ำมันก็ไปไหนไม่ได้ครับมันไม่มีแบบ มันระบายลงคลองใหญ่ไม่ได้ฮะคลองใหญ่ก็จะประมาณนี้แหละผมว่าเนาะ ยังไม่ยังไม่ได้ไปดูคลองใหญ่คลองใหญ่ก็ประมาณนี้เพราะน้ำมันไปไหนไม่ได้น้ำมันเอ่อหมดเลย ว่าฝนมันตก ทั่วหมดอ่ะ เขตบ้านผมเนี่ยตกตกทั่วหมดเลย สามสี่วันติดเลยครับตกหนักด้วย อ่ะก็ต้อง ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ